สวัสดีครับทุกท่าน ชาวไทยชาวต่างชาติ ชาวโลกชาวมนุษย์ต่างดาวครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไปเที่ยวกันสนุกไหม อย่าบอกนะว่าร้อนน่ะเพราะมันไม่ได้แค่ร้อนครับ มันโคตรร้อนครับ บ่นร้อนแล้วหายร้อนไหมไม่หาย ไม่หายแล้วก็จะเพิ่มความร้อน ด้วยอารมณ์ด้วยสติ ด้วยสมองมันก็จะร้อนไปด้วยเครียดไปด้วย มันไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมันเป็นฤดูร้อนมันก็ควรจะร้อน <laughs> เรื่องปกติครับแต่คิดว่ามันไม่ปกติทั้งๆที่มันปกติ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับก็ อยากพักผ่อน <coughs> ก็ได้พักผ่อน วันนี้เราจะดูไพ่คนที่เกิดวันพุธนะครับ <sighs> พุธที่17 17ใช่ไหมครับวันพุธที่17 17ถึง23ครับผมมา ดูกันภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่จะเป็นไป สิ่งที่เราจะ รู้ก่อนล่วงหน้าและเราหาวิธีเล่นงานมันครับ อันดับแรกคือใช้เป็นครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลม แล้วก็เลือก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เอาเก็บ ใบแรกคือสถานการณ์บ่งบอกความเป็นไปว่าด้านดีและด้าน ไม่ดีถ้ามันขึ้นมาเหรียญขนาดนี้ครับ มีเงินนะถือว่ารวยนะ6ไม้เท้า3ไม้เท้า เถิบ เด็กดาบ5ถ้วย The Justice ไพ่ใหญ่ใบแรก สองไม้เท้า เด็ด เด็ด หนึ่งเหรียญ <coughs> แล้วก็ หก เหรียญนะครับ ขึ้นด้วยเหรียญนะครับก็จะดีจะเด่นจะดีเด่นเรื่อง การเงินนะครับการเงิน ก็10เหรียญ บางที10เหรียญก็เป็นการเงินของครอบครัวนะครับ หรือ ธุรกิจกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะครับก็ใช่ และก็ยังแปลได้ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยสถานการณ์ถ้ามันเป็นเหรียญเนี่ยมันเป็นด้านบวกของเราดูต่อตัวต่อมามันเป็นไพ่ไม้เท้านะครับ6ไม้เท้าการงานเนี่ยยังถือว่าทำได้เรื่อยๆเฉยๆไม่ได้ดีเด่นก็ไม่ได้ย่ำแย่ แล้วก็มี2ไม้เท้า3ไม้เท้านะครับ เถิบหน่อยดิมองไม่เห็น2ไม้เท้า ถือว่าการงานนำเข้าส่งออกดีนะครับดีมากนะครับมีถือลูกโลก3ไม้เท้าก็ เป็นอะไรที่ งานเกี่ยวกับการพูดโดยตรงเลยโดยเฉพาะอาชีพนักขายเนี่ยนะครับ นักพูดวิทยากรนักประชาสัมพันธ์เนี่ยนะใช่หมดนัก ผู้ที่ประสานงานนะครับประสานงานให้เกิดความเข้าใจนะครับมันคือความหมายของมันนะครับเอามาดูภาพรวมมันมีไพ่ใหญ่จัสติกแล้วก็ไพ่เดทนะครับ ตามสถานการณ์ตาม ที่มันจะออกเนี่ยแนวมันจะรู้แล้วมันจะออกข้างไหน จัสติกเนี่ยก็คือไพ่ของการตัดสินใจ โดยที่เรานี่แหละจะเป็นคนตัดสินใจ และจะกำหนดชีวิตว่ามันไปจากนั้นนะครับ ให้มันดีหรือมันแย่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะใช้เหตุและผลหรือคุณจะใช้ดาบซึ่งแปลว่าอารมณ์นะครับอยู่ที่คุณนะครับ ไม่มีคำว่าล้มเลิกไม่มีคำว่าล้มเหลวมีแต่คำว่าล้มเลิกไม่มีคำว่าเจ๊ง ผมเลิกทำเองไม่ได้ทำต่อไม่ได้แปลว่าเจ๊งไม่ได้แปลว่าล้มเลิก การงานก็อยู่ในระดับที่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดี โดยเฉพาะงานเนี่ย ราชการนี่ก็เรื่อยๆเฉยๆแหละแต่สองไม้เท้าในงานที่มาเป็นคู่นะครับทำร่วมกัน มีหุ้นส่วน ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า partner นะก็ใช่นะครับ ส่วนสามไม้เท้าอ่ะงานเกี่ยวกับการประสานงานการพูดการเจรจานะครับแล้วก็งานเคลื่อนที่เคลื่อนไหว นะครับ ต่อมาเรื่องการเงินมันเป็น10เหรียญ6เหรียญเงินเยอะ มีรั่วไหลมีโชคลาภทางด้านการเงิน แต่มีไพ่เดท ถ้าในเรื่องการงาน ไพ่เดทก็คืออาชีพ ที่ส่งผลโดยตรงนะครับกับคนที่ กับชีวิตเหมือนชี้ชีวิตคนได้ชี้นำชีวิตคนให้เปลี่ยนไปในด้านดีด้านร้ายได้นะครับอย่างเนี่ยตำรวจทหารหมอ แพทย์พยาบาล ทนายความ <coughs> หรือขายวัตถุ ไวไฟ ระเบิดเครื่องกระสุนเนี่ยใช่ ทำอาชีพ สับปะลงสับปะเลอก็ใช่นะครับไพ่เดทนะครับแต่มันขึ้นมา นะครับถ้าเป็นเรื่องการงานก็ประมาณนั้นนะครับ มันคงมีความอึดอัดเดทตามความหมายตามสถิติผมเดทแปลว่า จบเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นะครับไม่ได้แปลว่าตายไม่ได้แปลว่าตายดูโดยสถานการณ์แล้ว ชีวิตคุณอาจจะพลิก จะหักเห จากไหนครับจากไพ่จัสติกก็ไพ่เดทนะครับไพ่ใหญ่นะครับ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จบอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่หรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างก็เลือกที่จะจบมันเพราะว่ามันเป็นยาแรงเดทเนี่ย สำหรับเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีเหตุต้องเสียเงินจ่ายเงิน บางทีไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องเสียก็ต้องมาเสีย และประหลาดด้วยและมีไพ่หนึ่งเหรียญหรือไพ่โชคลาภทางด้านการเงินทั้งที่ไพ่เดทเนี่ยไม่น่าจะใช่ไอเนี้ย ไพ่หนึ่ง ก็ถือว่าท่านมีโชคลาภ หรือว่าเรียกให้มันง่ายก็เรียกว่าโชคดี โชคดีฟุกได้นั่นได้นี่ทำนู่นนี่นะครับถือว่าใช่การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะครับความรักมีไพ่เดทด้วยมันถือว่าดีจัสติกคือการตัดสินใจนะครับ ดื้อๆลันๆแล้วเหมือนจะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว แต่ห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วยในด้านความรักมันแปลว่าไพ่ว่าความรักมันยังไม่ได้ เลิกกันแบบจริงๆจังๆนะครับไม่ได้เลิกกันแบบจริงจังมันแค่เบื่อกันมันก็ห่างกันสักพักหนึ่งหรือเป็นคนที่มีความรัก ปนอยู่กับความทุกข์นะครับรักได้ไม่เต็มที่จากกันก็จากกันไม่ได้ไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับไม่โดดเด่นเรื่องความรักยิ่งมีไพ่เดทเนี่ย หาคู่ยาก หรือไม่ก็ มีอยู่แล้วแต่เหมือนเป็นที่รองรับอารมณ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะเหมือนคุณต้องรองรับอารมณ์เนี่ยเมื่อไพ่มันเป็นไพ่ของคนเอาแต่ใจอาจจะไม่ใช่เรา นะครับ เพราะนั้นเรื่องการงานหน้าที่การงานและการเงินมันดีมันเสียเรื่องความรักต่อมาเรื่องสุขภาพนี่คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุที่ ถึงกับเลือดตกยางออกถึงขั้น ผ่าตัดอะถึงขั้นต้องนอนพักเรียกว่าโปะยาสลบอะไรก็ใช่ <coughs> มาได้ทุกทางนะครับอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นการแก้เคล็ดของไพ่เดทคือการไปบริจาคเลือดนะครับทำบุญให้มันเสียเลือดนะครับยอมเสียเลือดเพื่อได้บุญ สิ่งร้ายๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือว่าการจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อถึงวาระเวลานะครับอย่างที่บอกไพ่จัสติกอ่ะคือคุณเท่านั้นแหละที่เป็นคนตัดสินจะด้วยเหตุผลหรือจะด้วย อารมณ์ชั่ววูบ โปรดระวังนะครับไพ่เดทมันไพ่แรงนะครับมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปอย่างหนึ่งด้านมืด หรือว่าอะไรที่มันเป็นที่ ดูมันเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่ครับเพราะฉะนั้นใช้สติใช้เหตุผล ถ่วงน้ำหนักให้มันดีๆนะครับ อย่าอารมณ์ร้อนวู่วามนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างอ่ะมันจะดีมันจะร้ายนะครับมันอยู่แค่ความคิดเรานะครับความคิดเรานะครับ อาจมีการสูญเสียบ้างก็ได้ไพ่ตัวเนี้ย มันอยู่ที่เราทั้งหมดแหละครับ สุขหรือทุกข์อ่ะเราอยู่กันมาจนอายุเท่านี้ทำงานแบบนี้มีครอบครัวแบบนี้ กินใช้อยู่แบบนี้มันเกิดจากอุปนิสัยและเกิดกับ ความคิดเราทั้งนั้นนะครับเมื่อมีถึงจุดที่เราต้องตัดสินใจนะครับก็ เพียงแต่ว่าอยู่บนเหตุและผล ดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าใจร้อน ตัดสินใจโดยฉับพลันเนี่ยโดยเฉพาะไพ่เดทเนี่ยมันจะเอาจบอย่างเดียวอ่ะมันจะแรงอย่างเดียวนะมัน อ่ะผมเคย เล่าไปแล้วว่าที่ผมเคยเจอ วัยรุ่นมันจะเล่นผมมันเปรี้ยว ผมเปรี้ยวกว่ามันเยอะมันก็เลยแบบจะเล่นผมอะไรอย่างเงี้ย มึงเล่นกูผิดคนแล้วเว้ย ผมก็ไม่ได้มีอะไรนะ พูดไปพูดมาผมมึงก็ต้องมีเรื่องให้ได้ใช่ไหมจะต้องมีการวางมวยอ่ะ มาบอกมึงก็ออกจากที่นี่ไม่ได้แน่ขู่กูด้วย มันอยู่ที่ทัศนคติและวิธีคิดนะครับคือมันมาสองสามคนน่ะ มือขวาก็ถือมีดมือซ้ายก็ถือ อีกมีดหนึ่ง ไอ้คนหนึ่งถือไม้ อีกคนหนึ่งก็ พร้อมบวก บอก คนมันใจร้อนขึ้นนะครับคนใจร้อนขึ้นคนขาดเหตุและผลนะครับ ผมไม่ได้เอาตัวรอดแต่ผมพูดถึงเรื่องความจริง ผมไม่ได้กลัวหรอกครับ ถ้าจะลุยกันนะมึงมีกูไม่มีไม้ไม่มีมีดแต่ผมคิดว่าผมสู้มันได้ผมรู้ว่าผมต้องสู้ไงผมดูหนังเยอะทุกอย่างที่ผมเรียนรู้ผมจะจำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้แทบทุกเรื่องนะครับเพราะผมเป็นคนชอบรู้นั้นผม ต้องตัดสินใจว่าผมจะเอายังไงกับมันผมก็เลยว่าอ่ะถ้ามึงจะเอาต้องมีเรื่องต้องมีมวยแน่3-1กูก็ไม่กลัวอ่ะ แต่กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้อยากมีเรื่อง กูบอกเลยว่าไม่คุ้มมึงอาจจะทุบกูหรือกูอาจจะทุบมึงหรือ กูเละหรือมึงเละกูก็ไม่รู้อ่ะ แต่ที่สุดแล้วมันได้อะไรอ่ะมันได้แค่สะใจได้แก้แค้นได้หายโมโหได้ระบายอารมณ์แล้วหลังจากนั้นคืออะไร ต้องเจ็บเข้ารักษาโรงพยาบาลอาจบางทีอาจถึงชีวิตบางทีมึงก็ติดคุกหรือกูติดคุก แค่ไม่กี่วินาทีอ่ะที่จะใส่กันเนี่ยอ่ะ ลองคิดดูให้ดีพอดีผมมีเพื่อนมันเกิดเหตุที่บ้านเพื่อน นะครับเพื่อนก็ห้ามเพื่อนก็ห้าม บอกงั้นกูขอพูดผมก็พูดมันก็ชะงักไปนิดหนึ่ง ไปไปมึงกลับบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เพื่อนบอกน้องน้องเดี๋ยวพี่เคลียร์เพื่อนผมมารู้จักกับมันแต่มันไม่รู้จักผมไม่รู้หน้าผม บอกเฮ้ย มันมีเป็นคนมีเหตุมีผลมันจะทำอะไรอ่ะถ้ามันผิดมันก็ขอโทษมึงแล้วพวกมึงจะอะไรกันอยู่วะอะไรเงี้ยมันก็เลยเราผมก็เลยกลับมาอย่างหน้ามึนๆอย่างสบายใจนะครับ ตอนหลังเพื่อนมาพูดให้ฟังว่าเอ้ย พอหายโมโหแล้วมาพูดว่า เพื่อนพี่แม่งพูดมีเหตุผล แม่งถ้าใจร้อนเดี๋ยวนั้นนะทำไปเลยอ่ะ ไม่ติดคุกแม่งก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออาจจะไปวัดสวดกันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นสิ่ง ที่ผมเจอมาแล้วผมก็บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับ ความสะใจหรือว่า ได้แก้แค้นได้ทำให้เรารู้สึก ดีขึ้นน่ะ แต่ถ้าอยู่บนพื้นฐานของการใช้อารมณ์นะครับ มันไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงหรอกครับ และอารมณ์ปุ๊บเดียวมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับเปลี่ยนชีวิตคุณได้แบบจากเรื่องหนึ่งกลายเป็นเรื่องหนึ่งดำดิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจอะไรก็อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมนะครับ ผมก็มีลูกค้าในวันหยุดผมก็มีลูกค้าบ้าง 2-3 คน นะครับ ผมบอกให้ตามดู YouTube บอกไม่ดูหนูอยากดูกับพี่ตรงๆเพราะดูใน YouTube มันเป็นของคนอื่น มันรวมๆมันไม่เจาะจงเจาะจงก็เสียตังค์ครับเสียตังค์ก็เสียเลยครับ ครับดังนั้นภาพรวมอ่ะมันจะไม่ได้เจาะจงระบุใครคนหนึ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดอาจจะไม่ได้เกิดกับใครหรือสักคนเลยหรือจะอาจเกิด สัก5 คน 10 คนแต่ยังไงอ่ะมันคือภาพรวมเราดูเพื่อศึกษาแนวทางเราดูเพื่อที่จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับและเราควรจะปรับตัวไงและสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยเราจะทำยังไงมันนะครับนึกถึงพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาคนที่เขารักเราและเรารักอ่ะถ้าทำให้เขา ต้องเสียใจอ่ะ มันคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วตัวเราเองเจ็บตัวอย่างเงี้ยตัวเราเองอ่ะชีวิต เปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายอย่างเงี้ย คนเสียใจก็คือใครเราใช่ จะเจ็บจะปวด จะทุกข์จะเศร้าจริงๆแม่งก็อยู่ในหัวสมองเราทุกอย่างเลยครับ นะ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ตามรับชมรับฟังถึงนาทีนี้นะครับ คง ได้สาระบางประการหรือถ้ามันมีคำพูดอะไรทำให้ท่านที่ต้องอึดอัดหรือรำคาญหรือ โอ้ย ไม่รู้สึกไม่ดีต่อท่านนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ตรงไปตรงมาครับไม่มีอ้อมค้อมตัดสดแล้วก็ยิงแล้วก็ใส่นะครับอ่ะนะครับขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังกันจนถึงนาทีนี้ขอ อัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่มีอยู่ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ท่านปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุจากโรคร้าย จากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้ผ่านทุกปัญหาไปได้โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางนำทางให้ท่านไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนะครับถ้ามันมีประโยชน์ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามแล้วกด ถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ YouTube ต้องมีการวิเคราะห์ว่าภายใน1อาทิตย์ผมทำไปผมได้อะไรบ้างครับ ก็มีมากมีน้อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ยอดคนดูน้อยยอดคนดูมากผมก็ สักวันหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมหวังก็ต้องเป็นจริง แค่ต้องใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลา นะครับ ขอบพระคุณนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถสอบถามแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ถือว่าเราก็คือคนรู้จักกันแล้วนะครับ ผมก็จะช่วยท่านเท่าที่ผมจะช่วยได้จากความรู้ที่มีจากประสบการณ์จากสิ่งที่ผมทำนะครับเป็นหน้าที่ขอบพระคุณอีกครั้งพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ